อ่ามาแล้วนะครับกับ Toonztoyz นะครับ อี พี ใหม่นะครับ ebศูนย์หนึ่ง นะครับ One Piece นะครับบล็อกนี้ก็ Secret Secret Ghost เป็นชอปเปอร์นะครับอ่าวันนี้สวัสดีครับพี่เฟรมครับนี่นะครับนี่พี่เฟรมผู้หนุนนะครับ ร้าน Official นะครับอย่างเป็นทางการนะครับแต่พี่เฟรมจะเริ่มเปิดกล่องได้เลยครับ อัตราส่วนเป็นไงบ้างครับร้านตอนนี้
ก็ บล็อกหนึ่งน่าจะมี เอส อาร์ อย่างน้อยๆสี่ใบครับ
อ่าฮะ
แล้วก็แล้วแต่ว่าปกติ rate น่าจะมี พี เอ หนึ่งใบเป็นอย่างต่ำ
จุดคุ้มทุนเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ <laughs> จุดคุ้มทุน
ยังไม่เห็นราคาครับ
ยังไม่เห็นละ อันนี้เป็น day one นะครับ day one นี่ day one day one นะ
ชิบหาย
อย่าบอกนะครับว่าเข้าเนื้อ
เข้า
เชี่ยจริงปะเนี่ย
โดนด้วย และโดน และโดน
อ๋อธรรมดาเอ้ยฟอย
เออ
แล ไอ้
<laughs> ช่างมัน ช่างมันไม่เป็นไร
โอ้ยังเถื่อน พี่เฟรม
อ่ะ
อ่านะครับ เราจะมาหาจิ๊กซอว์กันนะครับว่าตรงนี้คืออะไรนะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โคตรคอนเทนต์เลยอะ
อาครับยังอาอยู่
พี่เฟรมไม่ต้องทำเพื่อผมขนาดนั้นก็ได้พี่เฟรม
รีบรีบรีบ
คอนเทนต์
อาครับ ก็ยังอาอยู่ครับ
อย่างบล็อก บล็อกนู้นที่ว่าผมเคยเปิดอะแล้วมันได้อะไรนะ เซต วีวีอะที่เป็น deck เลยอะ
อ่า
มันไอ้นี่ป่ะมันไออันนี้มีมีป่ะบล็อกนี้มีป่ะที่ว่าเปิด
ชุดนี้ ไม่มีครับส่วนใหญ่อันนี้
เป็นเสริม
อันนี้เป็นเสริมหมดเลย
เรียบร้อยนะครับ นอนนอนแหว่งแล้วนอน เฟรมใจเย็นนะครับ ไม่ต้อง คอนเทนต์เพื่อผมขนาดนั้นก็ได้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
นะครับเปิดไปเรื่อยฮะ
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็น
ยังอาอยู่ครับอีเวนต์
เป็นอีเวนต์นะครับ ช่วงนี้งานแข่งก็เยอะเหมือนกัน
เอ้ย
ยินดีกับคนไทยนะครับ ที่ได้แชมป์โลกนะฮะ เราก็หวังว่า คนระยอง จะได้ไปแชมป์โลกเหมือนกันนะฮะ เฟรมบอกพี่เฟรมหวัง
สิบสิบซองครับยังไม่เจอ เอส อาร์ เลย
เฟรมบอกพี่เฟรมก็หวังเหมือนกันนะครับเป็นแชมป์โลก
โอ้ ฝีมือไม่ถึงครับ
ระวังนะฮะระวัง <laughs> ระวังนะครับ
อ่า เอส อาร์ออกแล้วครับ
อ่ามานะครับ เป็นอะไรครับเป็นอะไร เป็นโกดเปล่าเป็นโกด
อันนี้เป็นสีดำ
สีดำ
คอสสี่
สีอ่าน้องวาน
ลากูนครับ
น้องวาน
โอ้ยรัวๆครับ เอส อาร์ อีกแล้วสีฟ้า
ฟ้า
น่าจะเป็น
น่าเป็น
อินาซึมะ
เอ้ย นี่นะครับอืม
อ่ะครับไปต่อครับ
อ่าไปต่อครับอ้าวรัวรัว
อ้าวรัวๆครับ
รัวรัวครับรัวรัว
อันนี้สีเขียวครับอ้าว อันนี้เป็น คาเวนดิส
ครับไม่ติดนะครับ
เอสอาร์ พี เอครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวเปรียบเทียบให้ดูครับตัวธรรมดากับตัว
อ่า
เอส อาร์
อย่างนี้พี่เอก็หมดแล้วหรือไงครับ
พี เอ หมดแล้วครับ
อ๋อยกเว้นแต่ error ไม่น่า
ยกเว้นจะมี error มา
ไม่น่า
ซึ่งไม่น่า
ไม่น่า
และในทั้งหมดนี้น่าจะเหลือ เอส อาร์ อีกใบเดียว
เอส อาร์ อีกใบนะครับ
เอาอีกแล้ว
อยู่โป้งมาเป็น Ghost เป็น Ghost ชอปเปอร์ทำไงเนี่ย
ไม่น่า
<laughs>
อ่าอยู่ครับ แล้ว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
โอเค
น้องแหว่งนะครับน้องแหว่งน้องแหว่ง น้องแหว่ง น้องแหว่ง
บล็อกนี้เปิดเจอใครบ้าง เปิดเจอน้องวาน โอ้ยนายสองนายสองนายสองบุคลิก สองบุคลิกเมื่อนอน เดี๋ยวคุณอินาซึมะอีกแล้วเหรอ
คุณอินาซึมะอีกแล้ว
ตัวเด่นบล็อกนี้คืออะไรนอกจากชอปเปอร์ ที่ว่าแบบ
นอกจากชอปเปอร์
แกะปุ๊บได้ใช้เลยอะไรเงี้ย
แกะปุ๊บได้ใช้ส่วนใหญ่น่าจะเป็น แรเนี่ยแหละครับ
พวกแรจะได้ใช้กันซะเยอะมาก
อ๋อพวกอะไร
เพราะว่ามันจะเสริมของเก่ากัน
อืม
เยอะแยะ
อึ๊บ อ่า
อ่า
ไม่มีอะไรเลย
ลูกหนวดขาวจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่ากันอีกที
เออ สงสัยไม่ได้ของใช้
ไม่น่าจะได้ละงานนี้
ไม่ได้ของอ่ะ เอส อาร์ สีเหลืองครับ
เฮ้ยมาแล้วเอสอาร์เอสอาร์
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไร เอส อาร์ อะไรดูหน่อย
สีเหลืองวิโอล่า
สอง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 ทีละหัวสองทีละหัว
วิโอล่า
อืม
วิโอล่า
คอ
วิ
ครับ
สองแน่น
โอลาโอ
อันนี้ของใช้อันนี้ของใช้
อน
้นี่นะครับ
อือได้ละได้ละได้ของดีละ
นอนนอน
เฮ้ย
อะไรที่น้องใส่ชุดสีชมพูชมพูคือใครอ่ะ
น้องใส่ชุดสีชมพู
ที่ว่ารัดๆหน่อย
อ๋อฮิราชิราโฮชิ
ตอนแรกนึกว่าไม่ได้ใส่ชุดอะไร
น้องเงือกใช่ไหมน้องเงือกใช่ไหม
ตอนแรกนึกว่าน้องไม่ได้ใส่ชุดอะไร สีชุดกับสีเนื้อมันเนียนไปหน่อย
โอ้โหไอไอชาย ไอชายแหม คุณเอ้ย
<laughs> ดูจากดูจากในทวิตเตอร์แล้วเห็นแบบมัน
จะหลุดอยู่แล้ว โอ้ยคุณเอ้ย
อ่าไม่มีอะไรครับ
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ชมพูคนไหนคนนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใส่ชุดรัดๆหน่อย
ใส่ชุดรัด
เดี๋ยวเอาให้รูปให้ดูแป๊บนึง ในทวิตเตอร์
หมดแล้วครับงั้นน่าจะมีเหลือแต่
เอ้ย
อาร์ แล้วครับ
อ่า
อืม
นี่นะครับ
ก็เป็นไปตาม rate ครับ
เริ่มเลยครับ
บล็อกหนึ่งก็ เอส อาร์ สี่ พี เอ อย่างน้อยหนึ่งใบครับ
อ๋อ โอเคครับเรียบร้อยครับ
ครับ
บล็อกนี้ก็
ถือว่าคุ้มไหม
ได้ของได้ของใช้
ใบเดียว
ถือ <laughs> อ่ะงั้นลาไปก่อนครับลาไปก่อนลาไปก่อนงั้นลาไปก่อนครับ
อ่า
อืม
อินาซึมะสามใบคุณ
อ๋ออันนี้
อันนี้คือ
เพอ
เปรียบเทียบ
ธรรมดากับ พี เอ ครับอันนี้ธรรมดานี้
อ๋อ
พี เอ
โอเค
คืออันนู้นน่ะเข้าใจแต่อันเนี้ยไม่ต่างกันเลยนะพี่น้องมันยังไงวะ
นี่อันนี้ของใช้นี่ลาไปก่อนครับลาไปก่อนสวัสดีครับ